ใครที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าเป็นสิวเนี่ยนะ คุณต้องมีพกไว้ติดบ้านเป็นยาสามัญประจำบ้านไว้เลย ส่วนตัวจ๋าแล้วนะคะจ๋าเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก ช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า มานะคะ โอ้โห บอกเลยว่าคันหน้ายิบยิบมากๆ ล้างหน้ามาปุ๊บเนี่ยผดก็จะขึ้น บางทีสิวก็จะมานะคะไบโอไมตัวนี้นะคะ ถูกคิดค้นขึ้นมานะคะ ช่วยเหลือคนผิวแพ้ง่ายอย่างเราโดยเฉพาะเลย ใครเป็นสิวผิวติดสาร ผิวแพ้ง่าย เป็นผดผื่นแสบคันมีอาการต่างๆ ไบโอไมตัวนี้ช่วยคุณได้แน่นอนนะคะ มันจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้ค่ะคุณ ช่วยรักษาสิวอาการแพ้ต่างๆ รวมไปถึงผดผื่นแดงๆที่หน้าของเราด้วยนะคะ ใครที่แพ้ง่ายพวกนี้นะ มันจะช่วยทำให้ผื่นแดงหายยังไม่พอ ยังเป็นตัวเกราะป้องกันผิวของเราจากการแพ้ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเรามันแข็งแรงขึ้นอีกด้วย และบอกเลยนะว่าตัวนี้นะไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารกันเสียพาราเบน เป็นสูตรที่อ่อนโยนมากๆเลยนะคะ ตอนที่จ๋าท้องนี้นะคะจ๋าเป็นสิวใช่ไหมหน้าขึ้นแบบเป็นสิวแล้วจ๋าไม่สามารถใช้แต้มสิวที่มี บี เอช เอ อะไรได้อะไรเงี้ยไบโอไมตัวนี้สามารถใช้ได้ค่ะคุณจ๋าก็ใช้ตัวนี้เนี่ยแหละสิวที่หน้าจ๋าก็หายนะคะนี่เป็นมอยเจอไรเซอร์ชั้นดี แล้วก็ช่วยลดอาการผื่นแพ้แสบคัน แล้วก็สิวต่างๆด้วยนะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็ไม่มีสารกันเสียพาราเบนด้วยค่ะ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีกทั่วประเทศเลยนะคะ